บาปที่ท่านนบีกลัวมากที่สุดหะดีษที่รายงานโดยท่านอบีซะอีดอัลคุดรีมารฟูอันบาปที่ฉันกลัวมากที่สุด ที่จะเกิดกับพวกท่าน มีนัลมาซีฮิดดัจญาล มากยิ่งกว่า มาซีฮิดดัจญาลท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวตอบว่า อัชชิรกุลคอฟี ชิริกที่ซ่อนเร้นชิริกที่ซุ่มซ่อน ไม่ถึงกับตกศาสนานะ แต่ว่าเป็นอักบรุลกะบาอิรเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดบาปยิ่งกว่า คนทำซีนาบาปยิ่งกว่าคนเล่นการพนัน บาปยิ่งกว่า คนกินดอกเบี้ย และหนึ่งในชิริกเล็กนั่นคือชิรกุลคอฟีชิริกที่ซ่อนอยู่นะ ชิริกคอฟีเนี่ยมันเป็นแบบไหนล่ะชายคนหนึ่งยืนขึ้นแล้วเขาละหมาดแล้วเขาทำให้การละหมาดของเขานั้นสวยงาม อ่านแบบเพราะเลย สุญูดนะที่ครบถ้วนสมบูรณ์เลย เมื่อเขาเห็นคนคนหนึ่งนั้นมองมาที่เขาเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้คนนั้นสนใจเราเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนคนนั้น นั่นคือหนึ่งในรูปแบบของชิริกคอฟีชิริกที่ซ่อนอยู่หรือชิริกเล็กนั่นแหละ อ้าวแล้วชิริกคอฟีคืออะไรล่ะหนึ่งในชิริกคอฟีหรือชิริกเล็กนั่นคือริยะริยะแปลว่าการโอ้อวด